คนที่มีนิสัยวาสนาพร้อมแล้วคือจำพวกอุคติตันยูเช่นอย่างพระยศคุณระบุตรรือพระสารีบุตรโมกขันลาเป็นต้นนี่คือจำท่านที่เป็นอุคติตันยูคอที่จะรู้เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว อายศคุณระบบอยู่ในบ้านอยู่ไม่ได้เมื่อถึงการแล้วบ่นไปว่าวุ่นวายก็พอดีไปพบกับพระพุทธเจ้าพองค์ก็รับสั่งว่าให้มาที่นี่ที่นี่ไม่ยุ่งที่นี่ไม่วุ่นวายอพอเข้าไปก็ประทานพระโอวา กอสำเร็จมากผลขึ้นในขนาดนั้นถ้าอย่างนี้ก็เหมือนอย่างง่ายง่าถ้าเทียบก็เหมือนกับคนเป็นโรคที่คอยรับยาอยู่แล้วยาก็พร้อมที่จะยังโรคให้หายอยู่แล้วพอรับยาเข้าไปโรคกับยาก็ทำหน้าที่ต่อกัน โรคแล้วก็ระงับไปโดยทันทีไม่ยากอะไรเลยแต่อย่างนี้ก็เรียกว่าหมอก็ไม่จำเป็นต้องเรียนมามากมายคนไข้ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนในเรื่องเป็นไข้พอเป็นแล้วก็หมอให้ยามานับทานก็หายไปเลยนี่ถ้าเราพูด ขั้นหนึ่งเป็นอย่างนี้แต่อีกขั้นหนึ่งก็หนักลงไปกว่าน,นั้นหนักลงไปเป็นขั้นๆจนถึงขน,ขนาดที่ว่าโรคไม่ฟังยายาจะดีวิเศษวิโสหมอจะมีความรู้เชี่ยวชาญ่รืกตนาดขนาดไหนมันก็เข้ากันไม่ได้กับโรคชน,นิดไม่รับยาสุดท้ายก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรมจิตใจของสัตว์โลกก็เหมือนกันเช่นนัน ที่คอยรับยาอยู่แล้วพยายางท่านอุปติกันอยู่ถัดลงมากวิปปิกันอยู่แล้วกลับมาในย,ยะที่พอแนะนำสั่งสอนหรือพอุดพอลากกันไปได้อย่างที่เราทั้งหลายอุตสาห์พยายามกเกี่ยวตะกายด้วยวิธีต่างๆหลายครั้งในนหนทำซ้ำๆซักๆ ธรรมะก็ค่อยๆอย่างเข้าถึงใจเข้าถึงใจเมือ่อเร,รมมาทรไม่หยุดไม่ถอยธรรมะออกเข้าถึงใจเรื่อยๆออกไปหล่อเลี้ยงภายในจิตใจเรื่องกิเลสก็ค่อยๆขยายตัวออกไปขยายตัวออกไปธรรมะมีมากเพียงไรอำนาจก็มากกิเลสก็มีอำนาจน้อยถ้าธรรมะไม่มีเลยกิเลสมีอำนาจเต็มที่อยากแสดงตัวยังไงก็แสดงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ความเดือดร้อนจึงมีมากเพราะกิเลสมันมากมีอำนาจมากขอความเดือดร้อนให้แก่โลกได้มากเ,เมื่อธรรมะได้แทรกสินเขาเข้าถึงใจมากน้อยก,กิเลสก็ค่อยอ่อนกาลังอ่อนอานาจลงไปธรรมะก็มีอานาจลงเข้าไปโดยลําดับลาดับ,ดบการปฏิบัติธรรมจรึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่เราจะพยายามให้ทา เข้าสู่จิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆเพราะกิเลสไม่ได้มีการไม่มีสถานที่เวลอ่ำเวลาอดีตอนาคตไม่ขึ้นอยู่กับจิตใจทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับการผิดการทําของมันเท่านั้นฉะนั้นอยู่ที่ไหนกิเลสจ,จึงต้องมีถ้าเราไม่ประมัดระวังจึงต้องผิดผลออกมาเรื่อยๆให้รับความทุกข์ความลําบาก การสั่งสมธทรรมการประพฤติปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นคู่แข่งหรือเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสจิงเป็นสิ่งจําเป็นที่เราต้องการความสงบสุขภายในจิตใจตลอดถึงหน้าที่การงานให้เป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามสม่ำเสมอในผลเป็นที่พึงพอใจต้องอาศัยการอบรมการประพฤติปฏิบัติทางด้านธรรมะเมื่อธรรมะเข้าสู่จิตใจมากน้อยเพียงไร ใจก็จะค่อยเกิดความยงงิ่งแยมแจ่มใสมีความสงบร่มเย็นภายในตัวเองและเห็นคุณค่าแห่งใจและเห็นคุณค่าของตัวเองไปโดยลําดับการทำจึงมีความจําเป็นสําหรับผู้ต้องการความสุขความปเป็นเนโดยทั่วกันซึ่งจะควรอบรมให้มีขึ้นภายในจิตใจยากลําลบากเราไม่ต้องถือว่าเป็นอุปสรรคคือเคยได้อธิบายมาหลายครั้งหลายหนแล้วการแก้กิเลสจะไม่ยากยังไงกิเลสมัน พอตัวมาตั้งแต่เมื่อไรเราไม่ทราบได้เลยเราไม่ทราบจนกระทั่งว่าปู่ย่าตายายของกิเลสคืออะไรโคตรแท้ของกิเลสคืออะไรไม่ทราบได้เราจะทำลายกิเลสซึ่งฝังรากฐานลงอย่างลึกเราจะทำลายเอาอย่างใจหวังให้ได้อย่างปอกกล้วยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่ใช่กล้วยอพอที่จะบอกแล้วเอามาทางเลยอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องเป็นผู้มีหลักใจอแน่นหนามั่นคงคือมีหลักใจมีหลักใจหนักแน่นพูดง่ายๆมีเหตุมีผลเสมอเป็นเครื่องบังคับให้ใจดำเนินหรือเดินไปตามเหตุผลที่เราพิจารณาแล้วนั้น ใ,ใจด,ดําเนินตามหลักของเหตุผลอยู่โดยสม่มําเสมอความชินของใจก็มีด้วยและสิ่งที่จะมาก่อควรจิตใจให้ได้รับความทุกข์ความลําบากคือเรื่องของจิเล็กก็มีน้อยอยู่เป็นลำดับในอทีตท,ท่านสอนให้ไปอยู่ในป่าในที่สงบสงบัดอย่างพระท่านอยู่พระทั้งพรุระการมีจํานวนมากมายขึ้่มุ่งต่อแดนพ้นทุกข์และประพฤติปฏิบัติตนด้วยวิธีที่กล่าวมานี้ องนั่นสําเร็จอยู่ที่นั่นองนี้บรรลุอยู่ที่นั่นเรื่อยมาโดยลําดับข่าวท่านมีแต่ข่าวดีๆถ้าเรามองดูแต่ผลก็เหมือนกับท่านล้างมือเปิดแต่เหตุคือการบําเพ็ญของท่านท่านสละเป็นสละตายมาแทบทุกองค์ทีเดียวไม่ว่าจะออกมาจากสกุลใดๆก็ตาม เมื่อได้มุ่งหน้ามาระพติปฏิบัติธรรมด้วยความเชื่อความนงสัยต่อบเขาว่าคำาสอนของพระพุทธเจ้าแล้วต้องเป็นผู้เปลีนยนทั้งหมดจะิลีกนิสัยใ,ใจคอความเป็นอะไรมาแต่ก่อนสลัดปัดทิ้งทั้งหมดเหลือแต่ความเป็นนักบวชพยายามาำนินตนตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงคงสอนทานั้นเอาหนักก็หนักเป็นก็เป็นตายก็ตายอดก็ยอมอดอิ่มก็ยอมอิม่มขอให้บําเพ็ญ ทำเพื่อความพ้นทุกข์สมความมุ่งหมายเป็นที่พอใจนี่สาวกท่านดำเนินอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายทอดข้อปฏิบัติปฏิปฏทานั้นมาถึงจนกระทั่งพวกเรานี่คือปฏิิทานที่ราบรื่นโดยสม่ำเสม,มอและเป็นปฏิปทานที่สามารถแก้กิเลสถอดถอนกิเลสออกจากใจได้โดยลำดับไม่ว่าการใดสมัยใดเมื่อผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระอ,องค์ท่านทรงสอนไว้แล้ว ต้องให้ผลเป็นที่พึงใจโดยลำดับคำว่าที่นั่นวุ่นวายที่นี่วุ่นวายจะหมายถึงอะไรถ้ามหมายถึงใจสถานที่เขาไม่ว่าเขาวุ่นวายดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนเขาวุนาว่นเขาว,วายอะไรไม่ว่าในสถานที่ใดๆก็ตามก็เป็นสถานที่นั่นๆอยู่ตามสภาพของเขาผู้ที่วุ่นวายก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วยกิเลสเครื่องก่อควรให้วุ่นวายนั่นเองนี่ ที่พระพุทธเจ้ามาสู่สถานที่นี่ที่นี่ไม่วุ่นวายคือพระองค์ท่านไม่วุ่นวายพระองค์ได้ชำระหมดแล้วสิ่งที่วุ่นวายภายในจิตใจภายในพระไถยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วสถานที่นี่ไม่วุ่นวายพะยศแต่ผู้ทึงเชื่อพะยศก็เอายศเข้ามานี่ที่นี่ไม่วุ่นวายแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะทรงทราบชื่อสามนามเขารู้ไม่ทราบก็ตามเราก็หมายเอาผู้นั้นแหละเมื่อเราทราบชื่อของท่านแล้ว ที่นี่คือสถานที่นี่เขาเป็นสถานที่บําเพ็ญเพื่อความไม่วุ่นวายสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวลานั้นก็เป็นสถานที่ฆ่ากิเลสทําลายกิเลสไม่ใช่เป็นสถานที่สั่งสมกิเลสเป็นสถานที่ไม่วุ่นวายกับอะไรนอกจากจะบําเพ็ญเพื่อระงับดับกิเลสภายในจิตใจเท่านั้นถ้าพูดถึงสถานที่เขาสถานที่นั้นเป็นที่บําเพ็ญเป็นที่ระงับดับกิเลสซึ่งเป็นตัววุ่นวายให้สงบ ระงับลงไปโดยเราโดยลําดับจนกระทั่งถึงความราบคาบแห่งพิเดศไม่มีเหลือภายในใจแม้พระทัยของพระพุทธเจ้าก,ก็เป็นพระทัยที่บริสุทธิ์พุทโธทั้งดวงแล้วไม่ใช่พระทัยที่ยุ่งเหิงวุ่นวาย,ยานั้นจึงเรียกพระยศเข้ามาสู่ที่นี่ที่ดีไม่ยุ่งเหิงที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่เดือดร้อนอสั่งสอนทำแก้วความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปที่จ,จิตใจจนถึงกับผู้นั้นได้รนะับผล เป็นที่พอใจโดยลำดับลาดับนั่นนี่เป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องความวุ่นวายมันอยู่สถานที่ใดถ้ามาอยู่ในหัวใจของเหล่านี้ไม่มีที่อยู่เมื่อความวุ่นวายที่ก่อขว้นอยู่ภายในจิตใจสงบดับลงไปด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วความสงบเย็นใจก็เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่วุ่นวายละที่นี้ไปที่ไหนก็ไม่วุ่นวายเมื่อหัวใจไม่วุ่นวายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เธอไม่วุ่นวายทั้งนั้นสบายไปหมด มีใจดวงเดียวเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดความวุ่นวายใจนั้นมีสิ่งที่จะพาให้เป็นตัวก่อเหตุไม่ใช่ใจเฉยๆแล้วก่อเหตุขึ้นมาสิ่งที่แทรกสิ่งนั้นคือสิ่งวุ่นวายเมื่อเข้าไปสิงใน,นสิทธิจ,จิตใจของผู้ใดผู้นั้นก็ต้องวุ่นวายการแก้ที่เลดหรือการแก้ธรรมชาติที่วุ่นวายนี้จึงแก้ลงที่ใจนี้เองโดยความปฏิบัติเห็นท่านสอนให้กําหนดพุทโธธรมสังโฆเป็นเครื่องบริกรรมเพื่อจิตได้สงบระงับในขั้นเริ่มแรก นี่ก็คือเพื่อระง,งับความวุ่นวายและต่อไปมันวุ่นวายกับเรื่องอะไรนี่ปัญญาจะออกเดินวุ่นวายกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องลดเครื่องสมัมผัสอะไรเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่วอันนั้นเป็นยังไงบ้างพิจารณาคลี่คลายดูให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตใจผู้ไปสําคัญนั้นหมายกับสิ่งนั้นสิ่งเนั้นว่าเป็นนั้นเป็นนี้แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งภายนอกภายใน จใจก็สงบระงับลงไปได้นี่การแก้กิเลสแก้ความวุ่นวายแก้ที่ตรงที่ความวุ่นวายอยู่นี่เองคือใจแก้ไม่หยุดไม่ถอยมันจะไปที่ไหนมันก็ระง,งับกลับลงไปได้อย่าลืมอย่านี้จากจุดนี้วัตจักรก็คือจิตเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องลําบากทั้งหมดคือจิตอา้าวอาลมที่นี่เลยตัวนี้เป็นตัวก่อเหตุคาว่าคือจิตนี่ก็คือ คือกิเลสที่มีอยู่ในจิตจิตที่ยังสำลักปอกกิเลสออกไม่ได้หมดจึงต้องมีเรื่องไม่พึงปรารถนาขึ้นมาภายในจิตทั้งๆท,ที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นจึงลบล้างมาได้ด้วยความสําคัญด้วยความต้องการเฉยๆต้องลบล้างด้วยการปฏิบัติกําจัดสิ่งนั้นๆด้วยเหตุผลที่ควรได้แก่อัตถมนี่แหละเป็นหลักใหญ่ เอาบำเพ็ญลงไปําว่าอาัตยิตโนนาโถดังที่เคยแสดงแล้วให้เด่นพระน,ในใจิตใจตัวเองมนุษย์เราเกิดมาชอบอาศัยผู้อื่นอยู่เสมออะไรๆต้องพึ่งผู้อื่นอาศัยผู้อื่นเวลาเข้าจนกรอบจมุมแล้วต้องอาศัยเราพยายามสร้างอางัตยิตโนนาโถสติไม่มีพยายามสร้างให้มีปัญญาไม่มีพยายามสร้างให้มีความขี้เกียจพยายามปราบตามมันลงไปให้สิ้นซากความขยันผิดขึ้นมา มีเหตุมีผลผิดความขยันมันเกิดขึ้นได้ความขี้เกียจติดค้านนี่เราเคยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกับมันเคยมีไหมแต่เราสร้างโลกด้วยความขี้เกียจจะเป็นคนมั่งมีได้ไหมความโง่ล่ะมันทําคนให้แหลมคมได้ไหมเนี่ยคนโง่ทําอะไรให้สําเร็จลุล่วงไปด้วยความน่าชมมีไหมเนี่ยทําอะไรก็ไม่ทันเขาความโง่ความขี้เกียจเมื่อได้เข้ากันแล้วมัน เป็นอันเดียวกันแล้วทําอะไรไม่สาเร็จนี่แหละโทษทั้งมันเป็นอย่างนี้ทีเราต้องการจะให้เห็นอัดเห็นธรรมเห็นความจริงของาศาสนธรรมที่อยู่ภายในจิตใจของเราดังที่พระเจ้าทรงสอนไว้เราจะทาวิธีไหนเราจะนําความขี้เกียจที่ค้ันที่เข้ามาเป็นผู้นําทางหรือหรือจะนําความโง่เข้ามาเป็นเครื่องบุกเบิกทางนอกจากมันจะเพิ่มความ ที่เกียดเพิ่มความโง่เขาอีกเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเป็นที่เป็นที่เดินของสิ่งทั้งสองนี้เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะแก้สิ่งทั้งสองนี้ได้เราต้องพยายามติดขึ้นมาความฉลาดผิดได้พยายามคิดอ่านต่ตรองอยู่เสมอทีแรกต้องพยายามผักคิดผักคน้นววมาก่อนเพราะยังไม่เห็นผล จนกว,ว่าผลปรากฏขึ้นมาแล้วเรื่องความอุตสาห์พยายามความบุกบึนหรือความเชื่อความมุ่งใยความดุดดื่มภารกิจใจจะเป็นไปเองเพราะผลเป็นเครื่องถุดเป็นเครื่องดึงดูดให้เป็นไปแก้ลงที่นี่กิเลสมีอยู่กับใจเราจะไปฆ่าไปหมายที่นุ่นที่นี่เป็นความผิดทั้งนั้นกิเลสตัวมันพาเป็นพาฆ่าพาหมายแล้วไม่ดูมัน อาดแต่ที่นั่นจะดีที่นี่จะดีที่นั่นจะเป็นสุขที่นี่จะสบายร้วนแล้วแต่ก็มันหลอกเราไปแล้วก็อย่างว่าเพราะตัวนี้มันร้อนไปไหนมันก็ร้อนตัวนี้มันเป็นทุกข์ไปไหนมันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ดูตัวมันก่อทุกข์ก่อเหตุก่อความวุ่นวายอยู่เสมอภายในจิตใจนี้จะไม่เห็นที่ที่จอดแวะจะไม่เห็นที่แก้จิตขายจะไม่เห็นที่ระงับดับมันลงไปได้เลยความสงบสุขความเย็นใจจะไม่ปรากฏถ้าไม่ระงับดับลงที่นี่ด้วยการพิจารณาที่นี่ต้องแก้มันที่ตรงนี้ มันร้อนที่ตรงไหนกําหนดดูที่ร้อนมันวุ่นวายที่ตรงไหนกําหนดดูมันที่วุ่นวายตั้งสติจดจ่อเข้าไปตรงนั้นให้เห็นความจริงความวุ่นวายนี้มันเกิดขึ้นมาจากไหนความทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหนอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ค้นมันลงไปที่จิตนั้นอันนั้นล่ะมันเป็นสนามรบด้วยดีแล้วนี่ความทุกข์เกิดขึ้นก็เอาความทุกข์เป็นเป้าหมายกําหนดลงไปหาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรพ้นคว้ามันอยู่ที่ตรงนั้นความวุ่นวายความทุก์ มันเกี่ยวพันกันอยู่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากความสําคัญมั่นหมายนั่นแหละมันจะ่เกิดขึ้นจากอะไรว่าอันนั้นเป็นงั้นอันนี้เป็นอันนี้ทั้งๆที่มันไม่เป็นจิตตัวของมันเป็นสำคัญเองแล้วหลงความสำคัญตัวเองก็โกยทุกข์ขึ้นมาเผาตนตนเองให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมีเท่านี้เรื่องสําคัญอยู่ที่ตรงนี้เพราะนั้นถึงย้อนจิตเข้ามาดูที่จุดนี้เอาเป็นก็ให้รู้ตายก็ให้รู้ให้เห็นความจริงกับสิ่งที่ปรากฏอยู่เวลานี้ มันทุกข์แค่ไหนให้ให้ดูตัวทุกข์แต่ก่อนมันยังไม่เกิดทําไมมันเกิดขนาดนี้แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไรตัวทุกข์มันก็เป็นทุกข์ขังแล้วเนี่ยก็เป็นตัวนิจังอนัตตาอยู่แล้วดูให้มันชัดนี่เราเป็นหินรับปัญญากําหนดพิจารณาลงที่จุดนั้นแล้วความเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงให้เราเห็นเมื่อสติจดจอด่ออยู่นั้นไม่ยอมให้จิตจิตมันคิดไปในทางอื่นซึ่งเป็นการเพิ่มกิเลสขึ้นมาอีกดูเฉพาะจุดที่มันเป็นนั้นด้วยปัญญาด้วยสติ แค่ควรดูด้วยดีแล้วเนี่ยชื่อว่าถูกต้องและเป็นทางที่จะง,งับดับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยนี่ท่านดับทุกท่านดับที่นีถ้ามีสติปัญญาแล้วดับได้ตรงนี้ะมีความเพียนเราไม่ต้องไปปรารถนาว่าให้ทุกนี้ดับไปเสียแล้วไม่ต้องไปอยากอยากให้มันดับความอยากนี้เป็นความก่อเป็นสิ่งก่อกวนจะเพิ่มทุกข์ขึ้นมาเมื่อเมื่อมันไม่ดับอย่ากใจหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องให้เหมาะสมกับสิ่ง ที่ปรากฏอยู่คือความทุกเวลานี้ก็คือการกําหนดดูให้รู้เรื่องรู้ราวของความทุกข์ว่าเกิดขึ้นมาจากอะไรจะเห็นความจริงทั้งทั้งทุกข์ด้วยเห็นความจริงทั้งสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์ด้วยด้วยปัญญาของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่จะยุติความทุกข์ได้ไม่เป็นสิ่งที่ระงับดับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยมีจุดนี้เป็นจุดสาคัญเราไม่ต้องไปปรรถนามันไม่ต้องไปหมายมันมันจะเพิ่มทุกข์อาต้องการแต่ความจริงให้ผู้ความจริงดูความจริงให้มันเห็นมันทุกข์ไม่ดับมันจะตายไปแล้วกันก็ให้รู มันจะไปไหนวะว่างนี่เลยเอาลงให้เด็ดถึงคราวเด็ดจิตไม่ตายไม่ต้องกลัวตายอ้าวพิจารณาลงในสนามรบนี่ระหว่างขันกับจิตเนี่ยเป็นสนามรบของสติปัญญากับกิเลสที่ต่อสู้กันสติปัญญากิเลสนั่นเป็นอันหนึ่งขันเป็นอันหนึ่งนี่มันเป็นคนละอย่างละอย่างระหว่างขันไม่ปกติขันใดก็ตามไม่ปกติจิตก็กระเทือน ถ้าสติปัญญาไม่ทันจิตต้องสะเทือนไปด้วยเพราะจิตปกติแล้วต้องถือสิ่งนี้ว่าเป็นตนอย่างฝังใจเพราะอะไรจรึงต้องอย่างฝังใจเพราะกิเลสพาให้ฝังเนี่การพิจารณาสิ่งเหล่านี้แยกส่วนแบ่งส่วนไปเป็นการถอดถอนกิเลสคือความสาคัญนั้นนั้นให้มันเบาบางไปจกนกระทั่งความสำคัญนั้นนั้นหมดไปคํว่านั้นเป็นเรานี่เป็นของเราแล้วก็หมดไม่ต้องบอกมันก็หมดเองเนี่ยปัญญาตัดขาดตัดขาดทันี้เองตัดความสาคัญ ว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราทุกข์ก็เป็นเราร้อนจะตายก็ยังว่าเป็นเราอีกว่าเป็นของเราอีกเอามาทาใหม่มันเหมือนกับไฟมันว่าเป็นเรามาเผาเราได้เผาเราทําไมความร้อนก็รู้ว่าร้อนความทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อะไรจะต้องกวาดเอามาเผาเจ้าของอีกทุกข์ก็มันรู้ว่ามันทุกข์กำหนดดูที่โคงที่ว่ามันทุกข์ด้วยปัญญาของเรานั่นแหละเป็นความติดต้้งตั้งอยู่ใครรู้ว่ามันตั้งอยู่ทุกข์มันเกิดขึ้นขนาดนี้มันตั้งอยู่ขนาดนี้แล้วมันดับไปขนาดต่อไปนั้นแน่ผิดทำไมไม่เห็นมันดดบ้วย มันเป็นเดียวกันทอยมันไม่ดับไปด้วยกันมันคนละอย่างนี่นะมันชัดเจนถึงมันไม่ดับเอามันจะตายไปด้วยกันค่ห้ตายจิตยังไงมันก็ไม่ตายแน่นอนอวหมมันรู้ตามความริงอันนี่นวิธีเผาผราญกิเลสในหลักปัจจุบันนธรมตามทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ท่านปฏิบัติมาอย่างนี้ท่านรู้เห็นมาอย่างนี้ได้ผลมาอย่างนี้ทำนี้จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่เป็นอย่างอื่นคือเป็นกิเลสโดยดี การแก้ไขด้วยศีลสมาธิปัญญาที่เราบําเพ็ญเราปฏิบัติอย่างนี้จึงเป็นการถูกต้องและเหมาะสมกับการแก้กิเลสดังพระพุทธเจ้าพาํำเนินมาอยู่ที่ไหนก็ตามยันละจุดที่ควรแก้ไขจุดที่ควรจดจ่อจุดที่ควรสอดรู้จุดที่ควรพยายามให้เข้าใจคือใจอาการของจิต จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้ามีการชำนะสาสารด้วยข้อปฏิบัติอยู่เสมอแม้แต่สมาธิก็ยังต้องเปลี่ยนสภาพไปจากความละเอียดเข้าสู่ความละเอียดเรื่อยๆฐานองกิจคือความแน่นหนามันคงก็จะแน่นหนามันคงเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยสติปัญญาเมื่อนํามาใช้ก็จะค่อยมีกําลังขึ้นโดยลาดับความรวดเร็วของสติปัญญาก็เร็วขึ้นไปโดยลาดับเพราะฝึกซ้อมอยู่เสมอนี่ นี่แหละสิ่งที่จะทันกับกิเลสคือสติกับปัญญามีมากอย่างไรกิเลสย่ำกลัวทั้งนั้นแหละถ้ามีน้อยกิเลสก็เหยียบย่ำทําลายจนไม่มปรากฏสติปัญญาเลยมิจะนั่งเฝ้าทุกข์อยู่อย่างนั้นต่อให้มันทุกข์มันเหยียบย่ำทาลายบนอยู่งั้นบนเท่าไรมันก็ไม่เป็นประโยชน์บนมันไปทําไมหน้าที่ของเรามีไงฟาดลงไปให้มันเห็นเหตุเห็นผลเห็นความตัดความจริงซึ่งมีอยู่ภา,ายในจิตใจของเราดวงเดียวนี้เมื่อเห็นชัดเจนแล้วกิเลสไม่ต้องบอก มันแตกกระจายไปหมดนั่นแหละสู้ปัญญาไม่ได้นั่นแหละเราถึงจะได้เห็นชัดเจนว่าอะไรมันเป็นกิเลสอะไรมันเป็นโกงจกักรอะไรมันเป็นตัวเกิดตัวตายตัวทุกข์ตัวลาบากทั้งทั้งหลายนี่อะไรเป็นตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายที่ไหนเป็นที่เดือดร้อนที่ไหนเป็นที่วุ่นวายมมเมื่อทราบอย่างนี้แล้วมันรู้เพราะตอนนั้นความเดือดร้อนวุ่นวายมันหมดเพราะกิเลสตัวก่อควม้มเดือดร้อนวุ่นวายมันหมดไปด้วยอำนาจของปัญญานั่น หมดทุกหมดที่ใจกายมันจะมีก็มีเรื่องของมันจะเป็นอะไรไปมันมีอยู่ของมันอยู่จนกระทั่งวันหมดวันสลายนั่นแหละเดี๋ยวแสดงนู่นเจ็บท้องปวดหัวเจ็บนั้นปวดนี้อยู่นั้นเรื่องของมันว่าไงเราจะไปสําคัญมันให้เห็นตามความจริงของมันเราจะไม่เดือดร้อนถึงข้าวจิม้มก็เป็นอย่างนั้น เห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วมันจะแตกก็แตกยิ้มกันเจะว่าไงเพราะไม่มีอะไรที่จะมาทําลายจิตใจได้การตายของธาตุของขันธ์การสลายของธาตุของขันธ์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาลบล้างจิตใจให้หรือทําลายจิตใจให้จิบหายไปนี่มันเป็นเรื่องของเขาทําหน้าที่ตามธรรมชาติของเขาคือทําหน้าที่ตามตาาใจรักคืออนิจังทุกขันธ์ตาเขาทำเข้าไปผู้ที่รูก้กตใจรักก็ให้รู้ไปวิจารณาไปเห็นตามเป็นจริงไปเนี่ยขาชื่อว่าผู้ฉลาด นี่แหละถนักุศลาธรรมมาให้ฉลาดที่กรุงนี่สวดให้ดีนะกุศลาธร,รรมมาอย่าไปคอยแต่งแต่เอาผ้ามาสวดเวลาตายแล้วเพาะลงโปะโปะเป๊ะเป๊ะเฮ้ยลำพานจะตายเราตอนยังเป็นคนอยูย่ไม่อยากฉลาดเ mm. วลาตายแล้วไปเรียกกันมาสวดกุศลากันยุ่งไปหมดกุศลาธรรม,มก็เท่าเดิมมันแหละ mm hmm. <euro. S 2> ว่าเลยสวดถ้ามันถูกจุดสิสวดกุศลาธรร,รมาแปลว่าความฉลาดเรียนเรื่องของตัวให้มันรอบให้มันรู้รอบนะ ความโง่ก็อยู่ในตัวเองความฉัาดอยู่ในตัวเองผิดขึ้นมาได้อากุศลธรรมามันก็อยู่ที่จิตไม่อยู่ที่ไหนนี่นะอัพยากตาธรรมาก็อยู่ที่จิตกุศลธรรมาก็อยู่ที่จิตเนี่ยแก่จิตจนบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องพูดแบบกุศลธรรมาก็ไม่สนใจจะพูดเสียเวลาอากุศลธรรมาก็เสียเวลาอัพยาธรรมาก็เสียเวลาอยู่ตามความจริงนั sal, ้นสบายดีตายแล้วไม่ต้องไปหาพระมคกุศลธรรมาละ ถามว่ามันถึงที่ถึงผลแต่มันรู้จริงๆนะภายในจิตใ,ใจนี่ความจริงมีอยู่กับทุกคนพระพุทธเจ้าไม่หลอกหลวงโลกพระองค์เห็นก่อนแล้วรู้ก่อนแล้วก็นาความรู้จริงเห็นจริงมาสอนโลกแล้วมันจะปลอมไปไหนนอกจากจิตใจของเราทีเลสพรให้ปลอมเท่านั้นเองมันถึงปลอมในวันยัง่งทำคืนยังรุ่มได้ยินได้เห็นอะไรปลอมไปหมดเพราะกิเลสพาให้ปลอมถ้าสติปัญญาได้ยัง้าไปตรงไหนความจริงก็ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาปัญญาเต็มที่ความจริงแสดงเต็มูมิไม่สงสยัย นี่แหละท่านบอกเรียนทำจบเรียนวัตจักแก้วัตจักจบที่จิดอยู่แสนสมัยเนี่ยท่านบอกโลกุตรธรรมมันเหนือโลกทั้งงตีอยู่ในโลกอยู่ในขันมันก็เหนือขันมันไม่ยอมให้ขันกดขีบ่บังคับมันได้เหมือนอย่างแต่ก่อนรู้ตามมันจริงมนะันทุกอย่างแล้วมันไม่มีอะไรจะมาทําลายจิตใจไม่มากดขีบ่บังคับจิตใจได้เองได้เลยจึงเรียกว่าเหนือโลกโลกคือขันเนี่ย มันเหนือที่ตรงนี้เองโลกุตลารรมแปลว่าทาเหนือโลกนะนิพพานังปรมังสุขขังถามหาอะไรขอให้จิตบริสุทธิ์เท่านั้นกับคาําว่านิพพานังปรมังสุขขังลอันเดียวกันสวดไม่สวดว่าไหมืนว่าอันเดียวกัน,น,นพยายามสวดกุศลาให้ตัวเองนะเย่๋ยวไปคอยจะเอาภาพมาสวดกุศลธรรมะยุ่งถ้าเป็นพระท่านมาอยากยุ่งเนาะท่านลำคาท่านมาอยากไปนอกจากพระหาก,กินท่านจะจับไปมือวันนี้คนตายนะ กุศลานอาหารว่างเกินแล้ววันนี้มันอาจเป็นไปได้อย่างนั้นถ้าพระท่านมุ่งอัดมุ่งทำท่านไม่สนใจอะไรท่านขี้เกียดยุ่งเวลาสอนให้กุศลทรมาไม่สนใจเวลาตายเอาไปกุศลทำใหม่นั่นท่านจะว่างนั่นนะเอาละเอว่าง